เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้ เกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีท่านผู้ฟัง ปรากฏว่านายมณฑลถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ที่ท่ารถบขส.ขณะที่เขากำลังจะหลบหนีออกจากลพบุรีไปกบดานที่อื่น ตอนที่เขาถูกจับนั้นดูเหมือนว่าเขาจะมีสีหน้าโล่งอกอย่างประหลาดแล้วก็ไม่ได้ขัดขืนการจับกุมแต่อย่างใด ญาติมิตรและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ติดตามมาที่โรงพักทันทีที่รู้ข่าวการจับกุม ต่างก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ข่าวจนกระทั่งชักชวนกันก้าวย่างขึ้นมาฟังข่าวบนโรงพัก คนที่วิตกทุกข์ร้อนที่สุดคงจะเป็นนางศรีพันธ์ผู้เป็นภรรยา เพราะว่าเธอเพิ่งจะสูญเสียนายศรีทนซึ่งเป็นพ่อไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ในขณะที่งานเผาศพของผู้เป็นพ่อเพิ่งจะเรียบร้อยไปน้ำตายังไม่ทันแห้ง อยู่ๆสามีก็มาถูกจับเสียได้ในเช้าวันนี้เอง ข่าวลูกเขยลงมือสังหารโหดพ่อตาตกเป็นข่าวใหญ่ของผู้คนที่นี่อย่างทันที แล้วข่าวก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว นางศรีพันธ์ก็ร่ำไห้ปานใจจะขาดอุ้มลูกชายที่ยังเป็นทารกตัวแดงๆอยู่แนบอกขณะที่เดินเข้าไปเยี่ยมสามี หลังจากที่ตำรวจอนุญาตให้เข้าเยี่ยมผู้ต้องหาได้อ่าซึ่งตอนนี้ก็ยังถูกฝากขังอยู่ในห้องขังของโรงพัก ก่อนที่จะมีการดำเนินคดีขั้นต่อไป นายมณฑลให้การกับตำรวจไปว่าเขาเป็นผู้ลงมือฆ่านายศรีทนพ่อตาด้วยความแค้นส่วนตัว และโมโหที่ถูกผู้ตายมักจะบีบบังคับให้ตัวทำตามคำสั่งเสมอ แม้เจ้าหน้าที่จะไม่ปักใจเชื่อในชั้นแรกแต่เมื่อได้ตรวจดูพยานหลักฐานต่างๆแล้วก็เชื่อได้ และสันนิษฐานได้ว่ามีมูลเหตุจูงใจที่จะทำให้นายมณฑลกระทำการตามนั้นจริงๆวันเกิดเหตุนั้นนายศรีทนซึ่งเป็นพ่อตาเนี่ยไปทำบุญที่วัด เสร็จแล้วก็ได้ให้นายมณฑลซึ่งเป็นลูกเขยไปรับกลับเหมือนเช่นทุกครั้งที่เคยปฏิบัติกันมา ขณะกลับมาถึงกลางทางซึ่งเป็นชายป่าเปลี่ยว นายมณฑลก็อ้างว่านายศรีทนพ่อตา เป็นคนบอกว่าลืมของสำคัญไว้ที่วัดก็ให้นายมณฑลกลับไปเอา โดยที่ตนจะรออยู่ตรงนั้น เมื่อนายมณฑลกลับไป ไปเอาของกลับมายังจุดที่นายศรีทนพ่อตารออยู่ก็พบว่าพ่อตาถูกทำร้ายและสิ้นใจไปก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนข้าวของมีค่าในตัวก็ถูกแย่งชิงไปหมด ขั้นแรกนายมณฑลถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัย แต่เมื่อมีพยานรู้เห็นว่าเขากลับไปเอาของที่วัดจริงๆก็เลยเป็นอันพ้นข้อกล่าวหานั้นไป แล้วก็ในชั้นนั้นตำรวจได้กันตัวเขาไว้เป็นพยานปากเอกแม้ว่าตำรวจจะพบพิรุธหลายอย่าง แต่ก็ยังรอดูท่าทีนายมณฑลไปก่อนเพราะว่าเขายังไม่มีท่าทีว่าจะหนีไปไหน ยังคงอยู่ช่วยงานศพแล้วก็ดูเป็นปกติดีทุกอย่างตำรวจก็เลยยังไม่ได้ออกหมายจับ จนกระทั่งงานศพนายศรีทนเสร็จสิ้นลง ทางตำรวจได้สืบทราบมาว่านายมณฑลได้นำสร้อยคอของนายศรีทนไปขายต่อ แล้วก็เตรียมตัวที่จะหลบหนีทางตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม นายมณฑลจึงยอมรับทุกข้อกล่าวหา เขาบอกว่า พ่อตาผมเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ทุกคนเห็น นายมณฑลให้การกับตำรวจไปอย่างนั้นส่วนชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันพูดว่า ตอนนี้นายศรีทนก็ตายไปแล้วเขาจะพูดให้ร้ายยังไงก็ได้ แต่นายมณฑลก็สบถสาบานว่าเขาพูดแต่เรื่องจริงเท่านั้น และเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่เขาเล่ามานั้น ทำให้ชาวบ้านต้องฮือฮาด้วยความตกอกตกใจก็คือแท้ที่จริงแล้ว นายศรีทนเป็นคนฆ่ายายบัวผันอ่า จะไม่ให้ชาวบ้านตื่นตะลึงกันได้ยังไง ในเมื่อยายบัวผันนั้นเป็นคนเลี้ยงดูนายศรีทนมากับมือแท้ๆแม้ว่าจะไม่ได้มีสายเลือดเกี่ยวข้องกันแม้แต่น้อยแต่ก็ถือได้ว่ายายบัวผันย่อมมีพระคุณต่อนายศรีทนอย่างไม่มีอะไรจะเปรียบได้เลย ย้อนกลับไปเมื่อสิบเดือนที่แล้วนั้นข่าวร้ายที่สร้างความตื่นตระหนกให้ชาวบ้านเป็นที่สุดในเช้าวันนั้น ก็คือข่าวที่บ้านยายบัวผันถูกโจรขึ้นบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็แกถูกฆ่าตายอย่างน่าสยดสยองที่สุด หญิงชราตาบอดถูกฆ่าโดยมีดมีมีดปักที่อกและสิ้นใจตาย ในอ้อมอกของนายศรีทนผู้เป็นลูกบุญธรรม และครั้งนั้นนายศรีทนร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจตามผู้มีพระคุณไปด้วย และตลอดงานศพชาวบ้านก็เห็นกับตาว่านายศรีทนร้องไห้เสียใจแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน เขากล่าวอาฆาตโดยความเครียดแค้นใจแก่เจ้าโจรใจบาปหยาบช้าที่ฆ่าแม่บุญธรรมของเขา ว่าหากรู้ว่าใครทำเขาจะเอาเลือดมันออกมาล้างเท้าเพื่อเซ่นสังเวยให้กับแม่ของตัวให้จนได้ และชาวบ้านก็ปักใจเชื่อจริงๆว่านายศรีทนจะต้องทำอย่างนั้นแน่ๆเพราะเขาแค้นจนสุดจะกล่าว แม้เขาจะเป็นคนธรรมะธรรมโมยังไงก็ตามแต่แค้นครั้งนี้มันเกินที่จะอโหสิกรรมต่อกันได้ ยายบัวผันนี่เป็นหญิงม่ายที่ร่ำรวยคนหนึ่งของหมู่บ้าน และแกได้รับนายศรีทนมาเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่เขายังแบเบาะอยู่ นายศรีทนเนี่ยมีกำเนิดที่น่าเวทนาเพราะว่าพอเขาเกิดมาแม่ก็ตายจากไป ในนาทีที่เขาลืมตาดูโลกและโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ ยายบัวผันซึ่งตอนนั้นยังแข็งแรงดีอยู่ก็เลยรับเขามาเลี้ยง แล้วก็เอาใจใส่ดูแลเขาเป็นอย่างดีราวกับเป็นลูกในไส้ของตัวเอง ชาวบ้านก็ล้วนนิยมยินดีที่เรื่องทุกอย่างลงเอยด้วยดีต่างพากันปลาบปลื้มความมีน้ำใจของ แม่ไม้บัวผันที่มีความประเสริฐยิ่งนัก คู่แม่ลูกก็อยู่ร่วมกันมาอย่างผาสุกจนนายศรีทนเติบใหญ่แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ยายบัวผันก็ยังสร้างบ้านอยู่ในบริเวณเดียวกันกับตน ผู้เป็นแม่บุญธรรมเขาและภรรยาก็ช่วยกันดูแลแกอย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง จนกระทั่งเมียของนายศรีทนตายไปก่อนเขาก็ไม่ได้แต่งงานใหม่แต่อย่างใด เขาชอบพูดว่ากลัวเมียใหม่จะเข้ากันกับแม่ผู้ชราไม่ได้ และอาจจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาใหญ่ให้แม่เขาก็เป็นได้ ตอนนี้เขาอยากจะดูแลแม่ผู้ชราให้ดีที่สุด เพราะยิ่งยายบัวผันเข้าสู่วัยชราก็ยิ่งมีแต่เรื่องที่ต้องดูแลมากยิ่งขึ้น แถมยังป่วยด้วยโรคเบาหวานแล้วก็ทำให้แกกลายเป็นคนตาบอดไปในที่สุดด้วย ชาวบ้านต่างพากันอนุโมทนาสาธุเมื่อล่วงรู้ความตั้งใจของนายศรีทนที่ได้ป่าวประกาศออกไปอย่างนั้น นายศรีทนและศรีพันธ์ซึ่งเป็นลูกสาว ก็ช่วยกันดูแลผู้ที่เลี้ยงตนมาอย่างดีเสมอชาวบ้านก็ยิ่งยกย่องสรรเสริญนายศรีทนในความดีข้อนี้ เพราะสำหรับคนไทยแล้วความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งของความเป็นคนดี คนจะเป็นคนสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อสำนึกได้และตอบแทนในบุญคุณของผู้ที่ให้ตนมาก่อนแล้วเท่านั้น และนายศรีทนก็ได้รู้ถึงความเป็นคนดีที่น่ายกย่องที่สุดก็ตรงข้อนี้ ไม่เพียงแต่เท่านี้ นายศรีทนก็ยังฝักใฝ่งานบุญงานกุศลสม่ำเสมอ เขาว่าเพื่อทดแทนกับสิ่งที่เขาเคยได้รับมา การที่เขายังเป็นเขาได้ทุกวันนี้ก็เพราะบุญกุศลที่ได้เคยทำไว้เมื่อชาติที่แล้วโดยแท้ ชาตินี้เขาก็เลยต้องทำบุญทำกุศลไว้มากๆขึ้นไปอีก ถ้าหากว่านายมณฑลลูกเขยจะไม่มาเล่าเรื่องอีกมุมหนึ่งซ้ำตอกย้ำลงไปอีกครั้งนี้ ก็คงไม่มีใครรู้เรื่องราวและชีวิตอีกด้านหนึ่งของนายศรีทนพ่อตา แล้วก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องมันจะลงเอยชนิดที่เปลี่ยนจากขาวกลายเป็นดำไปได้ นายมณฑลสารภาพความผิดกับตำรวจพร้อมกับเล่าเรื่องราวทั้งหมดแต่ต้น นับแต่วันที่ยายบัวผันถูกฆาตกรรมให้ตำรวจได้บันทึกคำของผู้ต้องหาไว้เป็นหลักฐานคืนวันที่ยายบัวผันถูกโจรปล้นนั้นความจริงไม่ได้มีโจรเจิญอะไรที่ไหนเลย เขาบอกว่าก่อนยายบัวผันถูกฆ่าตายนั้น เขาแต่งงานกับนางศรีพันธ์แล้วแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมบ้านกับพ่อตาเพียงไม่กี่เดือน ส่วนเหตุการณ์จริงในวันเกิดเหตุที่ยายบัวผันจะถูกโจรขึ้นบ้านแล้วถูกโจรฆ่าตายตามคำเล่าลือของชาวบ้านนั้นมีอยู่ว่า คืนนั้นน่ะผมลุกมาเข้าห้องน้ำตอนดึกครับ เห็นเงาคนดำผ่านวูบไปทางเรือนยาย ผมก็เลยแอบตามออกไปดู พอเห็นว่าเป็นพ่อผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็คิดว่าพ่อก็คงไปเยี่ยมดูยายตามปกติเพราะแก่ๆแล้ว แถมตาไม่ค่อยดีด้วยบางคืนพ่อก็ยังไปนอนเป็นเพื่อนยายด้วยซ้ำ ตอนนั้นผมกำลังจะกลับไปนอนต่อแล้ว ถ้าไม่ได้ยินเสียงยายร้องเอะอะอยู่บนบ้านทั้งที่ไฟปิดมืดหมด ซึ่งผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพ่อไม่เปิดไฟให้สว่างทั้งที่ขึ้นไปอยู่บนบ้านตั้งนานแล้ว ผมก็เลยเดินเดินออกไปดู เขาเล่าว่าขณะกำลังเดินอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นเขาได้ยินเสียงเอะอะโครมครามบนบ้าน เสียงยายบัวผันร้องเรียกให้ช่วยดังแว่วแว่ว เสียงยายเขาเรียกครับ เขาเรียกสีทนช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ทีโจรมันจะฆ่าแม่แล้ว ผมก็รู้แล้วว่าบนบ้านคงจะมีเหตุร้ายแน่ๆเพราะว่ามีเสียงเหมือนคนต่อสู้กันดังตึงตังขึ้นมาเวลานั้น นายมณฑลบอกว่าเขากำลังจะขึ้นไปช่วยบนบ้านก็พอดีเห็นนายศรีทนพ่อตาพรวดพราดลงบันไดมา และโดยยังไม่ทันได้เห็นหน้ากันและยังไม่ทันที่นายมณฑลจะพูดว่าอะไร นายศรีทนก็วิ่งพรวดพราดกลับขึ้นไปบนบ้านแล้วเปิดไฟซะสว่างจ้า นายมณฑลก็ดักรออยู่ใต้ถุนบ้านกะว่าถ้าโจรมันวิ่งสวนพรวดพราดลงมาเขาจะได้จับตัวมันได้โดยง่าย แต่รออยู่นานก็ไม่มีใครวิ่งลงมาเลยแม้แต่สักคนเดียว ส่วนที่บนบ้านเขาได้ยินนายศรีทนพ่อตาตะโกนเรียกชื่อยายบัวผันแล้วก็เรียกชื่อตัวให้ไปหา พร้อมกับตะโกนเรียกดังลั่นให้คนอื่นๆมาช่วยกัน บ้านใกล้เรือนเคียงก็เริ่มเปิดไฟสว่างพรึบเสียงหมาเห่าดังก้องไปหมด แล้วทั้งบ้านก็เริ่มมีเสียงอึกทึกครึกโครมพอเขาขึ้นไปบนบ้านพร้อมกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่ต่างพากันมาถึงบ้านยายบัวผันในเวลาไล่เลี่ยกัน พอขึ้นไปบนบ้านผมก็เห็นยายบัวผันมีมีดปักที่หน้าอกแล้ว พ่อตาผมกอดแกอยู่แล้วก็ร้องไห้เป็นที่น่าเวทนา พวกเราต่างก็ช่วยกันค้นหาผู้ร้ายจนทั่วบ้านก็ไม่เจอ และช่วยกันรื้อค้นดูว่ามีทรัพย์สินอะไรหายไปบ้างก็ไม่พบว่ามีอะไรหายไป พ่อบอกว่าพอเขาขึ้นมาบนบ้านก็เห็นผู้ร้ายมันกระโจนหนีไปแล้วก็เลยไม่ทันได้เห็นรูปร่างหน้าตาอะไรทั้งนั้น แล้วพ่อก็ร่ำร้องตีอกชกหัวจนผู้คนที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นร้องไห้ตามกันไปหมด นายมณฑลบอกว่ามีเขาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่รู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่ เพราะการที่เขาเห็นนายศรีทนพ่อตาวิ่งลงมาจากบันไดบ้านแล้วก็ทำเป็นวิ่งพรวดพราดขึ้นกลับขึ้นไปอีกครั้งนะมันทำแม่งทำแม่งอยู่ และทำให้เขาสะดุดใจอยู่มาก แต่ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อตาถึงต้องทำอย่างนั้นด้วย จนกระทั่งมากระจ่างแจ้งรู้เองภายหลังงานศพว่าทรัพย์สมบัติของยายบัวผันหลังจากที่แกตายไปแล้วนั้น ตกเป็นของพ่อตาเขาทั้งหมดและมันเป็นมรดกไม่ใช่น้อยๆมาตอนหลังๆนี่ผมใกล้ชิดกับพ่อตามากขึ้นครับ เพราะว่าบางเรื่องแกทำเองคนเดียวไม่ได้แกก็เลยต้องอาศัยไหว้วานผมเป็นหลัก พวกเดินเรื่องเอกสารการรับมรดกทั้งเรื่องแบ่งที่ขายที่โยกย้ายอะไรต่อมีอะไร ยิ่งได้ใกล้ชิดผมก็ยิ่งรู้ว่าพ่อตาผมไม่ใช่ธรรมดา ในที่สุดนายมณฑลก็ได้รู้ว่า เบื้องหน้าพ่อตาของเขาที่ทำเป็นถือศีลกินเจธรรมะธรรมโมนั้น แต่เบื้องหลังกลับเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะว่านายศรีทนไปทุ่มเทเงินให้นักร้องสาวอายุรุ่นลูกคนหนึ่ง ที่เขาไปหลงรักอย่างหัวปักหัวปั๊ม แต่แรกผู้หญิงไม่เล่นด้วยเพราะรู้ว่านายศรีทนมีแต่ตัวแถมยังแก่ซะจนเป็นพ่อเธอได้ และนั่นมันทำให้พ่อตาเขารุ่มร้อนใจมากก็พากเพียรไปขอให้ยายบัวผันทำพินัยพินัยกรรม ยกมรดกให้ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าคนแก่ใจแข็งแล้วก็ไม่ว่านายศรีทนจะไปอ้อนวอนขอที่ดินจากยายบัวผันเพื่อจะเอาไปขายหรือทำอะไรอย่างอื่นให้มันได้เงินงอกเงย ยายผู้ชราแถมตาบอดก็ไม่ยินยอมด้วยทั้งนั้น พ่อตาผมเคยหลุดปากบอกผมครั้งหนึ่งว่า ไม่รู้ยายจะหวงไปทำไมตัวเองก็แก่จนเดินแทบจะไม่ได้หนำซ้ำตาก็ยังบอดเออขอดีๆก็แล้วขู่ก็แล้วไม่เคยเป็นผล และเมื่อฝ่ายนักร้องสาวนั้นยื่นคำขาดรบเร้าจะเอารถเอาบ้านขึ้นมาปัจจุบันทันด่วน นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่นายศรีทนต้องทำอย่างนั้นเพื่อให้ได้เงินมาปรนเปรอผู้หญิงที่แกลุ่มหลง แต่เมื่อเขารู้แล้วเช่นนั้นก็เหมือนน้ำท่วมปากพูดไม่ได้ร้องอะไรก็ไม่ออกเพราะว่านายศรีทน คือพ่อของคนที่เขารักแล้วก็คือตาของลูกชายของเขาอะแหละ พอยายตายแล้วแกก็แอบ ยักย้ายถ่ายเทสมบัติยายแล้วก็ทุ่มเทเงินให้ข้าวให้ของแก่ผู้หญิงคนนั้นมากมาย พอเมียผมรู้เขาก็ร้องไห้เสียอกเสียใจเพราะกลัวว่าจะไม่มีอะไรตกมาถึงลูกตัวเอง พ่อกับลูกก็ทะเลาะกันเรื่องสมบัติของยายไม่เว้นแต่ละวัน ผมเองก็พลอยคิดไปอย่างนั้นด้วยว่าอีกหน่อยสมบัติอาจจะไม่มีตกมาถึงลูกผม ถ้าพ่อตายังเอาไปประเคนในผู้หญิงคนนั้นหมดเราก็เลยทะเลาะกันอยู่เรื่อย เช้าวันเกิดเหตุนั้นนายมณฑลไปรับพ่อตามาจากวัด ทั้งคู่ก็เกิดคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ทะเลาะกันอีกระหว่างทางซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเขาก็เลยพลั้งปากบอกไปว่า เขารู้ว่านายศรีทนเป็นคนฆ่ายายบัวผันด้วยมือตัวเอง ผมด่าว่าแกไม่ใช่คน เพราะยายเลี้ยงแกมาแท้ๆยังทำได้ขนาดนี้ แล้วอย่างผมกับลูกหรือกับหลานแกจะมาสนใจยายดีเหรอ พอแกรู้ว่าผมรู้เรื่องที่ชั่วๆของแกแกก็ตกใจมาก พยายามจะห้ามผมไม่ให้พูดต่อแกขู่ว่าถ้าผมเอาไปพูดที่ไหนเขาจะเอาลูกกับเมียไปซะจากผม แล้วทำให้เราไม่ต้องได้เจอกันอีกเลยในชาตินี้ นายมณฑลแกก็ให้การไปพร้อมกับหวนนึกถึงวันร้ายๆของตัวอย่างสำนึกในผิดในบาป ผมโมโหมากเลยครับเวลานั้นก็ขู่ไปว่าถ้าไม่อยากให้เรื่องรู้ถึงหูตำรวจก็จ่ายให้ผมมาหนึ่งล้าน แล้วผมกับลูกกับเมียจะไปจากแกเองตลอดชีวิตจะไม่มายุ่งมาเกี่ยวกับแกและผู้หญิงของแกอีกต่อไป แกโกรธมากเดินมาตบหน้าผมเสร็จแล้วเราก็ชกต่อยกันแต่แกสู้ผมไม่ได้ในที่สุดผมก็ใช้มีดจ้วงแทงแกไป จำไม่ได้หรอกครับว่ากี่หนเพราะว่าโมโหมาก และพอรู้ว่าแกตายแน่แล้วก็ดึงเอาสร้อยแหวนนาฬิกาไปซ่อนไว้ แล้วก็ผมทำทีกลับไปเอาของที่วัดให้มีคนเห็นว่าผมย้อนกลับไปจริงๆแล้วก็แกล้งเป็นกลับมาเห็นพ่อตาถูกฆ่าแล้วผมก็ทำเป็นร้องเอะอะโวยวายดังขึ้นให้คนแถวนั้นได้ยินเหมือนที่พ่อเคยทำไว้กับยายนั่นแหละครับผมใช้วิธีเดียวกันกับแกเลย จากนั้นเขาก็จัดการงานศพแล้วก็รอจนกระทั่งเรื่องเงียบกะว่าจะหนีหายไปสักพักพอคนลืมๆแล้วค่อยกลับมาอยู่กับลูกกับเมีย แต่โชคไม่ดีที่ตำรวจได้กลิ่นหนีของเขาเสียก่อนเขาก็เลยถูกจับได้แล้วก็รู้สึกโล่งใจอยู่ลึกๆที่ชีวิตไม่ต้องหลบๆซ่อนๆหรือต้องเสแสร้งแกล้งทำอะไรต่อไปอีกแล้ว เมื่อทำผิดก็ก้มหน้ารับกรรมไปมันคงจะเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว นายมณฑลก็พูดกับศรีพันธ์ซึ่งไปเยี่ยมเขาในคุกว่า พี่ไม่รู้ว่าคดีจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ และจะต้องรับโทษทัณฑ์นี้อีกนานแค่ไหน พันก็ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกันดูแลลูกให้ดีก็แล้วกันนะ ศรีพันธ์ก็มองหน้าสามีนิ่งนานแล้วก็อุ้มลูกด้วยสะน้ำตานองหน้าลงจากโรงพักไปณตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นยังไงเพราะขาดทั้งพ่อและสามีไปในเวลาเดียวกันอย่างนี้ แต่ต่อมาเมื่อได้ยินเสียงลูกน้อยร้องไห้ดังจ้าออกมา เธอก็พลันคิดได้เธอรู้แล้วว่าชีวิตวันที่เหลือเธอจะทำเพื่อใครและทำเพื่ออะไร ลูกชายของเธอจะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดและเหนือสิ่งอื่นใดเธอจะสอนให้ลูกรู้จักแยกแยะกรรมดีกรรมชั่ว จะสอนให้เขารู้จักบาปบุญคุณโทษจะระวังดูแลไม่ให้ลูกชายลุ่มหลงมัวเมาไปในสิ่งยั่วยุ ในอันที่จะทำให้เขาดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดเหมือนที่ตาของเขาทำลงไปและก็เหมือนกับที่พ่อแท้ๆของเขาทำลงไปด้วย พ่อของเธอก่อกรรมยิ่งใหญ่ด้วยการฆ่ายายบัวผัน ในที่สุดแกก็ได้รับกรรมสนองกรรมเช่นเดียวกับที่เขาทำกับยาย ส่วนสามีเธอทำกรรมด้วยการฆ่าพ่อของเธอเขาก็ต้องได้รับกรรมด้วยการถูกจองจำสูญสิ้นอิสรภาพ แล้วก็มีแต่ความทุกข์ในใจไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ส่วนเธอนะมีลูกเป็นที่ตั้งแล้วก็จะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดศรีพันธ์ยืนยันสัญญากับตัวเองและต่อฟ้าดินไว้อย่างนั้นครับ พูดถึงคนใจคอโหดร้ายเนี่ยท่านผู้ฟังไม่มีใครที่ไหนเขาอยากจะได้ไว้ร่วมวงตระกูลพงเผ่าของเขาหรอก อย่านึกถึงว่า เอ๊ะคบนักเลงแล้วดีนะมีญาติเป็นนักเลงนะดีไม่ดีหรอกครับไม่มีใครเขาอยากได้หรอก อย่างตาสุกเนี่ยเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ ตาสุขเนี่ยเป็นญาติญาติกัน สมัยเป็นหนุ่มนี่รูปหล่อไม่เลวละมีสาวๆมาชอบหลายคน แล้วด้วยนิสัยความเจ้าชู้ที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วตาสุขก็เลยได้ใจ ก็ริอ่านเป็นขุนแผนประจำหมู่บ้านทีเดียว จนกระทั่งแม่ลุงสุขเองเนี่ยก็เอือมระอาเต็มทน เมื่อแม่ของแกเห็นว่าปล่อยไว้ไม่เป็นหลักเป็นฐานกับใครที่ไหนสักที เอาแต่เจ้าชู้ไก่แจ้เที่ยวบ้านโน้นเที่ยวบ้านนี้นะ ก็เลยไปขอผู้หญิงต่างหมู่บ้านที่พอใจมาให้ ฝ่ายลุงสุขนั้นก็เหมือนกับลูกที่แสนดีก็ทำตามที่แม่แนะนำให้ทุกอย่าง ถ้าไม่มีนิสัยหรือว่าสันดานเจ้าชู้ติดตัวอยู่นี่ครอบครัวก็คงจะอยู่กันอย่างผาสุก เพราะว่าเมื่อแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนที่แม่หาให้แล้วเนี่ย ลุงสุขก็มีลูกผู้หญิงผู้ชายถึงสองคน แต่เพราะความเจ้าชู้นี่เองก็ทำให้ลุงสุขไม่เอาใจใส่ครอบครัวก็ทิ้งให้เมียต้องทนทุกข์ระกำลำบากเลี้ยงลูกที่ยังเล็กๆทั้งสองคนแล้วก็แอบไปมีเมียใหม่ไว้อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันมากนัก สมัยก่อนโน้นพวกยาคุมกำเนิดก็ยังไม่มีใช้ เมื่อลุงสุขมีเมียใหม่ ก็มีลูกกับเมียใหม่อีกคนหนึ่ง เมียเก่าที่ทิ้งขว้างไม่เคยได้สนใจดูแลก็ได้รับความลำบากทุกข์ยากในการเลี้ยงลูก แม่ยายของลุงสุขก็เลยตัดสินใจหาลูกเขยใหม่ให้ลูกสาวซะเอง จะเป็นด้วยแรงหึงหรือถูกลบเหลี่ยมลูกผู้ชายก็สุดที่จะเดา อ่า ตอนนั้นมันนานแล้ว จำได้ติดตาว่าลุงสุขเนี่ยก็เอามีดอิโต้อย่างใหญ่เลยมาลับที่บ้านยายอ่า คือบ้านแม่ลุงสุขแหละ แล้วเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองก็เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น ลุงสุขทำการฆ่าล้างโคตรครอบครัวของเมียเก่าทั้งพ่อตาแม่ยายคอขาด ผัวใหม่นี่ทั้งไส้ทั้งพุงออกมา ทะลักกองอยู่นอกท้อง ส่วนเมียลุงสุขนี่ยังมีบุญหรือกรรมไม่รู้ได้ลุงสุขแกก็คงกะว่าจะฟันตรงบั้นเอวให้ขาดเนี่ยแต่ดันมันมีเข็มขัดขวางอยู่ แผลก็เลยไม่ฉกรรจ์นัก ส่วนแขนซ้ายนะขาดจนถึงข้อศอกแต่ยังไม่ตาย แล้วลูกเล็กๆของลุงสุขสองคนเนี่ยนะก็คาดกันว่าระหว่างที่ลุงสุขจะฆ่าพ่อตาแม่ยาย พ่อตาแม่ยายก็คงจะกลัวก็คงจะใช้เด็กเป็นตัวประกัน ก็คิดว่าลุงสุขแกคงจะไม่ทำอะไรเพราะมันเป็นลูกของแกปรากฏว่าโดนอีโต้ลุงสุขฟันเอาอย่างจังเลยตายหมดทั้งสองคน เหตุการณ์ครั้งนี้ดังสนั่นไปทั่วอำเภอเลยชาวบ้านร้านตลาดต่างก็พากันหวาดกลัวลุงสุขกันไปหมดนะ มีหนำซ้ำครอบครัวของคนที่เป็นญาติของลุงสุขเนี่ย ก็ถูกมองไปในแง่ลบ เพราะว่ามีญาติที่มันโหดร้ายใจอำมหิตโหดเหี้ยมฆ่าคนได้ทีตั้งหลายหลายคน ฆ่าเมียฆ่าลูกอ่าลูกในไส้นะมันมันยังฟันตายด้วยมือตัวเอง นะ สมัยนั้นตำรวจสอดส่องไปไม่ค่อยทั่วถึง ก็เลยยังไม่มีการจับกุมกันในทันที ลุงสุขแกก็หนี ระเหเร่ร่อนอยู่บ้านไม่ได้กลัวติดคุก หนีเงื้อมมือกฎหมายได้ประมาณสักหกปีก็ถูกจับจนได้ พอถูกจับก็รับสารภาพหมดศาลก็ตัดสินให้จำคุกยี่สิบปี จริงๆแล้วน่าจะประหารให้ตายตกไปตามกันเลยถึงจะสาสม เพราะว่าการกระทำของลุงสุขนั้นมันโหดเหี้ยมมาก จำคุกได้สิบหกปีคงจะทุกข์ทรมานสาหัสสากรรจ์ยังไงไม่รู้ ลุงสุขทนไม่ไหวแหกคุกออกมาให้ลุงป้าน้าอาเดือดร้อนกันอีก อ่าไม่มีเงินจะหนีต่อนี่ก็ต้องเรียรายกันคนละสิบบาทยี่สิบบาทตามมีตามเกิดนะ ให้ไปก็ไม่ไปสักทีวนเวียนอยู่แถวนั้นน่ะ บ่อยครั้งเข้าญาติญาติก็เอือมระอาเพราะไม่มีเงินจะให้นะ ยายก็ใจเด็ดจริงๆไปเอาตำรวจมาลากคอเข้าเรือนจำไปเหมือนเดิม เขาก็ ให้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อ่า นับหนึ่งใหม่ แต่จริงๆแล้วก็อยู่ไปไม่ถึงอยู่ได้อีกประมาณสัก ห้าหกปี ไม่รู้ได้รับอภัย อะไรต่ออะไรบ้างลุงสุขก็ ออกมา พอออกมาอยู่บ้าน ทีนี้ เป็นคนแต่ เหมือนกับไม่ใช่คน ความจำก็ เลอะเลือนจำแม้กระทั่งแม่ตัวเองก็ไม่ได้ วันๆนั่งพูดอยู่คนเดียวเหมือนกับ ประสาทหลอน จะกินข้าวก็ต้องให้ชาวบ้านช่วยป้อนให้ หนักเข้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ่ายหนักถ่ายเบาเรียเรียราดราด เป็นความลำบากของลูกหลานและพ่อแม่ต้องช่วยกันดูแล ลุงสุขก็กำลังรับกรรมที่ทำมาอย่างสาสมใจ ทรมานอยู่หลายปีกว่าจะตายตายก็ตายทุเรศทุรังอ่า ชาวบ้านก็บอกโอ้คิดไม่ตกว่าทำไม กรรมลุงสุขก่อขึ้นแต่เพียงคนเดียวแท้ๆทำไมพ่อแม่ลูกหลานต้องมาพลอยรับกรรมนั้นไปด้วย กรรมที่ว่านั้นก็คือ คนในครอบครัวนี้ทั้งตระกูลเลยครับถูกมองไปในทางที่ไม่ดี ก็ไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคม เพราะเขากลัวว่า คนตระกูลเนี่ยจะมีนิสัยดุร้ายเช่นเดียวกับลุงสุข ก็ทำให้ขาดความไว้วางใจจากคนทั่วไปไม่ดีเลยครับ อย่านึกว่าเป็นนักเลงนี่ดีนะ ไม่มีใครเขานิยมชมชอบหรอกมันมีแต่ทำให้เขาเดือดร้อน ตัวเองอะ มีคนยกมือไหว้ก็จริงแต่ว่าพอลับหลังเขาถ่มน้ำลายครับ